ทำหยัง
เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ
ก้นน้ำผู้ใดว่าเฮ็ดนาเนี่ยก้นน้ำตัวเนี่ย
ก้นน้ำเฮ็ดหยัง
ก้นน้ำออกจากเฮียนให้คน
โอ้ยอย่าให้มาท่วมหน้าบ้านฉันเด้อ
ก้นออกจากหน้าบ้านเธอน่ะล่ะค่ะ
ตาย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 เฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ
เธอน่ะมันจะท่วมดังเธอแล้ว
ปาด
ทำไมเธอทำไม่เป็น ให้เมียผู้ช่วยไม่เฮ็ดไปฮอดหน้าบ้าน
ให้เมียผู้ช่วยล่ะมาเฮ็ดให้น่ะ
เป็นตาหนายแท้
เมียผู้ช่วยก็เป็นลูกกัน
อัน
ลูกน้องชาวบ้าน
เห็นว่าก็ได้เห็นว่าก็ได้เป็นลูกน้องผู้ใหญ่บ้านอยู่แต่พวกน่ะน้ำสิท่วมดังมันยังมาเบิ่งอยู่นี่แหม่
จ้างก็บ่ท่วมจักซาด
เดี๋ยวเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ
เป่งเป่งที่ไหนเขาจะไปทั้งเดินดังเจ้าของเขาก็เป่งมาทั้งที่ตัว
้ กดลงเลิกๆเด้อ
กดให้แม่เลิกกดเดี๋ยวไม่ได้กดซ้ำนี่เดี๋ยวบ่มีปัญญา
ไผบ่มีปัญญา
บ่มีปัญญาตัวเขาจะมันมาเป็นกว่ามันเห็นท่วมดังเจ้าของเนาะ
มดแดงก็กัดอยู่เนี่ยห่วยโอ้ยบางหนาแม่ไปเฮ็ดอีหยังมานั่น
อยากงาม
จากงาม
เออ
ปาทิโท
ทาขมิ้นกับน้ำผึ้งนะคะเนี่ยน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งตินั่น
น้ำผึ้งกับขมิ้นโปกไว้
ว่าแม่นนั่นหนาอีหยังเหลียงเพราะปันเฮ็ดละโงก
<laughs> เก็บไปแกงถั่วอีแม่เก็บไปแกง
โอ้ยตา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 ย
กันมาเลี้ยงเลี้ยงละโงกเก็บไปแกงแล้วนายคนเฮ้ย
เออ
จังอดได้
อดได้ตัวบ่ฮู้หม้องไปเนาะ
คือเมื่อนั้นล่ะ โอ้ยมันกะบ่เหมือนตาว่องสิไปสิมาปันเจ้าของมาเคยเฮ็ดนา
บ่เขาเป็นนั่น
เป็นเจ๊ก
เจ้หลายปีแล้ว
เป็นเจ๊ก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 แท็กซี่โดนแล้ว
เป็นเจ๊กแท็กซี่โดนแล้วเขาบ่เฮ็ดดอกนะมันลำบาก
พักหลาย
เออ
นั่ง
พุ่นน่ะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเมียผู้ช่วยมาเฮ็ดอันทำความสะอาดเป่งน้ำออกจากทางให้ลูกนอกบ้าน
ไอ้ไอ้จ้ายับเข้ามาเปียงน้ำใส่นาให้แน่ <laughs> น้องน้องจ้ากดซา กดซา กด
กดอีหยัง
กดออก
กดอันแดงๆคือเก่า
เออโอ๊ยกูจะมันส